สวัสดีครับนี่พวกผมไอซ์ครับผมจากช่อง Izeo Reonado เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พามาเดินเที่ยวสวนชมน่านที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเขามีงานเทศกาลมหกรรมอาหารประจำปีเดี๋ยวเรามาเดินดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นะ ก็คร่าวๆเลยแถวนี้ก็จะเป็นย่านที่เขาทำพวกแพริมน้ำหรือว่าจะมีพวก เป็นตลาดนัดไนท์บาซ่าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไนท์บาซ่าข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นไนท์บาซ่าเห็นไหมจะมีป้ายเป็นเขียนว่าไนท์บาซ่า พิษณุโลกก็คือเป็นตลาดกลางคืนเปิดกลางคืนแต่ช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้คนเยอะพลุกพล่านเหมือนตอนที่แบบช่วงไม่มีโควิดนะช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะมันก็จะมีความเงียบนิดนึงเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันดีกว่าว่าตลาดที่เราจะไปเดินดูมีอะไรบ้างครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ในงานนะครับเป็นงานมหกรรมอาหารประจำเมืองพิษณุโลก ก็จะมีปีละครั้งหรือ2ครั้งผมไม่แน่ใจแต่มันจะมีช่วงปลายปีก็ประมาณนี้จริงๆมันต้องหนาวกว่านี้ปีนี้มันไม่หนาวเลยปีนี้มันร้อนว่ะ <laughs> ไม่มีความเย็นเกิดขึ้นในชีวิตเลยวันนี้ปีนี้ปกติมันต้องหนาวๆหน่อยนะแล้วก็มันจะมีคนมันจะเป็นเดินเหมือนจะเดินแบบตลาดนัดอะไรเงี้ย ก็จะมีของขายมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดแต่ก็ ส่วนไหนจะเป็นของกินจะอยู่โซนข้างหน้านี่ผมเดินเข้ามาลึกแล้วมันจะเป็นของพวกเสื้อผ้าแล้วก็เป็น พวก แฟชั่นก็มีเยอะนะแต่ถ้าเป็นอาหารเราอยู่ของฝั่งหน้าเลยก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองพิษณุโลกก็จะมีอาหารขึ้นชื่ออยู่ทางนู้นทางข้างหลังผมเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่ามีอะไรน่ากินไหมที่นี่แล้วก็ ตอนนี้มันโฟกัสหน้าชาวบ้านหมดเลยไม่โฟกัสหน้าผมสักกระดอกเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะว่าตรงข้างหน้ามีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูงานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมงานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นถนนแต่ช่วงนี้เป็นโควิดนะแล้วคนก็จะไม่อื้ออึงเท่าตอนช่วงนี้มันไม่มีโควิดนะช่วงนี้ก็จะแบบ ค่อนข้างสงบเงียบนิดนึง นะเขาจะมีแบ่งครึ่งด้วยให้เดินสองฝั่งเลนไปเลนกลับเว้ย จะมีของกินมีโซนนี้มันโซนนี้อยู่ก่อนโซนพวกเสื้อผ้าโซนต้นไม้ เดี๋ยวมันจะมีโซนที่เป็นโซนอาหารผมจะอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เดินเล่นกันนิดนึงนะครับ ตลอดทางก็จะมีบรรยากาศริมน้ำประมาณนี้นะครับมันจะมีแบบเป็น ติดแม่น้ำติดแม่น้ำน่านก็จะเป็นแม่น้ำน่านตลอดทั้งสายถ้าเกิดเราผมเดินมาเนี่ยมันจะเป็นการเดินเลาะริมแม่น้ำน่านไปเรื่อยแล้วก็จะเป็นไปถึงสะพานสองสะพานสะพานแรกคือจุดเริ่มต้นสะพานข้างหลังคือจุดสิ้นสุดของมหกรรมก็มันก็จะเป็น ตลาดนัดถนนคนเดินแหละถ้าเป็นถนนคนเดินที่มีทุกปีแต่จะเป็นปีแบบปีละครั้งแล้วก็จะมีเป็น เป็นของมาขายเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นถนนคนเดินอยู่ทุกวันเสาร์อยู่แล้วพิษณุโลกวันเสาร์ก็ที่ถนนคนเดินมันจะอยู่ตรงข้ามวัดจันทร์ตะวันตกดังนั้นถนนคนเดินแต่อันนี้เป็นมหกรรมอาหารเนี่ยมันจะมีเป็นเทศกาลเป็นประจำปีมันจะไม่ได้แบบปีตลอดนะถ้าคนมาเที่ยวช่วงที่มันไม่มีงานก็จะไม่เจอตลาดนัดอย่างนี้แต่มันจะเป็น อีกแบบหนึ่งมีทุกวันเสาร์มันจะเป็นตลาดทั้งเส้นถนนปิดถนนคนเดินนะครับมันจะปิดทั้งเส้นทุกวันเสาร์แต่ที่อันนี้จะเป็นแบบ งานใหญ่กว่ามีงานแค่ปีละครั้งเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์งานมันจะอยู่ข้างหน้านี่ผมเดินเข้ามาลึกแล้วไม่ค่อยเจออะไรเนาะ เข้าโซนอาหารแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมากมายอื้ออึงเสียงนกแน่นหนึ่ง <laughs> ผมตัดเสียงออกให้มันจะได้ประมาณนิดหน่อยนะเพราะช่วงนี้นกตรงนี้เยอะมากเลยเสียงก็ดังหน่อย ก็จะเป็น สไตล์นี่ครับสไตล์ตลาดนัดเลยสไตล์เปิดถนนเนาะก็จะมี ทั้งแบบธรรมดาและไม่ธรรมดาเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันว่าไอ้ที่ไม่ธรรมดามันคืออะไร <laughs> มันก็มีแปลกๆบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ แต่เขาเรียกมหกรรมอาหารนะก็เป็นผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในวิธีจัดงานของเขาอะให้คนมาเยอะว่าเกี่ยวกับอาหารคนก็จะมากัน มากมายเป็นเรื่องธรรมดา เสียงดังมากเลยไม่รู้ยินเสียงผมไหมนะ มีเบอร์เกอร์มีอะไรมาขาย มีดนตรีสดมานั่งด้วย นี่กำลังเล็งของกินอยู่นะว่าจะเอาอะไรกลับบ้านดี เนาะ <laughs> ก็หาซื้อของที่ถูกใจยังไม่เจอที่ถูกใจเท่าไหร่ <laughs> ซื้อที่ถูกใจกลับบ้านนั่นแหละ อันนี้อาหารเยอะไหมโซนนี้จะเป็นแบบร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะโซนนี้ จะมีทั้งแบบ นี่เป็นเด็กกินมีเฟรนช์ฟราย <laughs> ธรรมดา ของประจำจังหวัดผมมันน่าจะมีมาบ้างนะผมกำลังหาอยู่ดูว่าอะไรประจำจังหวัดมีบ้าง ขาหมูเยาวราชมาเฉยเลยเว้ย ทางไหนวะเนี่ย มีขยุ่มเนี่ยหมูขยุ่มอะไรเนี่ยของพิษโลกหมูขยุ่ม ผมก็ไม่เคยกินเว้ยเดี๋ยวต้องลองหน่อย